วันที่ 18 กรกฎาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกา 30 นาที พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานในพิธีมอบระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เบอร์ 5 แก่มูลนิธิโครงการหลวงภายใต้โครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งกระทรวงพลังงานได้ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ได้จัดทำโครงการและกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จำนวน 10 โครงการภายใต้ชื่อ 10 โครงการ สืบสานพระราชปณิธานองค์ราชัน โดยมี นายชัชวาล ปัญญา รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายเทพรัตน์ เทพพิทักษ์ ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย นายชำนาญ กายประสิทธิ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงพลังงาน และคณะผู้บริหารร่วมในพิธี จากนั้นองคมนตรีได้เดินทางไปยังอาคารเมล็ดพันธุ์และแปรรูปสมุนไพร ซึ่งตั้งอยู่ภายในศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเปิดป้ายโครงการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เบอร์ 5 อย่างเป็นทางการ โดยในส่วนศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่ได้ดำเนินงานในโครงการลำดับที่ 2 โดยได้ปรับปรุงและติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด 72 กิโลวัตต์ ประกอบด้วยแผงโซลาร์เซลล์จำนวน 120 แผง พร้อมระบบอินเวอร์เตอร์จำนวน 3 ชุดบนอาคารเมล็ดพันธุ์และแปรรูปสมุนไพร ซึ่งจะสามารถผลิตไฟฟ้าได้ 107,200 หน่วยต่อปี ช่วยประหยัดค่าไฟฟ้าได้กว่า 482,400 บาทต่อปี และสามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง 56 ตันต่อปี นอกจากนี้กระทรวงพลังงานยังได้สนับสนุนรถกอล์ฟไฟฟ้าขนาด 11 กิโลวัตต์ ขนาด 23 ที่นั่งจำนวน 1 คันให้แก่มูลนิธิโครงการหลวงเพื่อใช้ประโยชน์ภายในศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริอีกด้วย